เพราะปกติแล้วไม่น่าจะใช่เตี้ยครับ ไม่ใช่เตี้ย ยังไงก็ไม่ใช่เตี้ยนะครับ เพราะว่าเตี้ยเนี่ยนะครับเออนะครับ ใช่ครับนะครับเออกล่าวมาไม่ใช่เตี้ยครับ ผมว่าไม่ใช่เตี้ยนะครับ นะครับ เพราะว่าเตี้ยมีตัวตนนะครับ เพราะว่าผมต้องต้องกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ทราบก่อนนะครับ ยูทูบเบอร์ทุกคนเรามีรายชื่อมีนามสกุลนะครับ ถามว่าหาได้ยากไหมไม่ยากครับนะครับ ด้วยการโอนเงินนะครับ จากพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับ ช่วยเอามาให้นะครับเออมันไม่ได้ยากเลยนะครับเออหาตามสลิปนะครับ ตามอะไรได้ง่ายมากนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่านะครับ การออกหมายจับนะครับ มันนะครับอ่ามันก็ไม่น่าจะหนีสายฟาดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครนะครับนะครับ ไม่รู้ว่าใครนะครับ น่าจะคนเดียวนะครับ คนเดียวเออเออชัดเจนฮะ ชัดเจนนะครับ พี่ปอฮะ พี่ปอ <laughs> พี่ปอเหี้ยเออนะครับ เออนะครับ เออมีอยู่คนเดียวเหรอครับ หัวหน้าใหญ่เฝ้าประตูเขาบอก <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> ใช่นายใหญ่พวกนายใหญ่นะครับเอออืมใช่ครับ อืมเห็นก็บอกว่าคนแรกเลยนะนะครับ ไม่รู้ว่ากี่คนแต่ว่ารู้ว่าเขาบอกว่าเป็นคนแรกนะครับ อืมเออใช่ ใช่ ก็คือจำเลยไม่ได้เชิญไงใช่ป่ะ <laughs> ก็กลัวจะจะน้อยหน้า เจ้าหน้าที่ก็เลยไปเชิญแทน <laughs> โอ้ยผมหำฮามากเลยเออเออโอเค เดี๋ยวรอดู เพราะว่าเดี๋ยวช่อง พอมันมันมีอะไรตื่นเต้นปุ๊บตุมเดี๋ยวช่องไอ้พวกยูทูบเบอร์ที่นั่นน่ะมันจะส่ง เออ มันส่งอยู่แล้วมันส่งกล้องอยู่แล้ว เพราะว่าเรื่องนี้ยังไงอะยอดวิวขึ้นแน่นอน ใช่ <laughs> นะครับเดี๋ยวค่อยดูค่อยดูนะครับ มีอยู่ในแก๊งก็แหละนะครับ มันอยู่ในแก๊งก็แหละ แต่เราเราไม่แน่ใจแต่ที่เขานะครับ เกริ่นๆมาน่ะ คือเขาหมายหัวเลยนะครับ อืมฮะมา มามาหมด ครับใช่ฮะ มาหมดเลย ครับครับครับ นะครับบรรดาพี่น้องยูทูบเบอร์เตรียมอย่างเดียวครับนะครับเตรียมดูดคลิป <laughs> นะครับ เตรียมเลยผมบอกให้เลยครับไม่ต้องไปฮะ นะครับเตรียมดูดคลิปกันได้เลยนะครับเพราะว่าคือถ้ามันมีเหตุเกิดที่นั่นปุ๊บตูมเนี่ยนะครับคนจะต้องนะครับเอาโทรศัพท์ไปจ่ออยู่แล้วนะครับเข้าใจไหมสมมุติว่าผมอยู่กับเพื่อนใช่ไหมผมมีโทรศัพท์อ้าวคุณนะครับเออคุณมีหมายมาหรือเปล่านะครับไหนขอแสดงตัวหน่อยนะครับเอออ่ะใช่ไหมเออมันต้องความชัดเจนมันต้องมีถูกต้องไหมเออเพื่อป้องกันตัวปลอมหรือเปล่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าใช่ป่ะยังไงมันก็ต้องเอาคนพวกนี้ยังไงล้านบาทเดียวนะครับมันไม่สนใจหรอกนะครับมันรู้อย่างเดียวกูถ่ายคลิปเตรียมดูจะได้เลยนะครับผมบอกให้ฮะครับเออพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันเนี้ยคือแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้ไปพักจุดๆเดียวมันไปพักตามที่นะครับคือมันไปพักตามที่กันหมด เข้าใจไหมตามโรงแรมตามรีสอร์ทนะครับต้องวันที่เก้าอย่างเดียวครับนะครับนับเวลาตั้งแต่เก้าโมงไป นะครับนับเวลาตั้งแต่เก้าโมงไปนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าคนที่ถูกออกหมายจับ คนนั้นจะเป็นใครนะครับครับอ่า ใช่นะครับเดี๋ยวคอยดูกันครับว่า พรุ่งนี้นะครับจะเป็นใครเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ มันจะเยอะไปไหมเอาสักห้าคนไหมเอาสักห้าคนไหมเอามาเปรียบเทียบ เอาไหม นะครับเอาเฉพาะทั้งในประเทศหรือจะเอาต่างประเทศ นะครับเออ เอาอย่างนี้ดีกว่าสองอย่างเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาคนในประเทศหรือคนต่างประเทศเออเอาอย่างนี้ดีกว่าต่างประเทศกดหนึ่ง ในประเทศกดสองเออเอออ่ะอ่ะเรตติ้งหน่อยเรตติ้งหน่อย นะครับ ต่างประเทศกดหนึ่ง ในประเทศกดสองเดียวกัน ครับเรื่องจริงครับพี่แอล นะครับ อืมนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร นะครับผมบอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปนะครับกระทบกระเทือนงานเขานะครับเราต้องรู้จักกาลเทศะ นะครับ นะครับอย่าพูดเดี๋ยวมันไหวตัวนะครับแม่สุพัฒน์ นะครับเออ นะครับให้มันลุ้นกันแล้วกันเพราะว่าทุกคนมันรู้ตัวอยู่แล้วว่าใครเนี่ยฟาดไปบ้าง นะครับมันรู้ตัวกันอยู่แล้วนะครับเนี่ยอันนี้แค่เบาๆนะนะครับแค่เบาๆนะครับเออจริงๆเลยแม่ นะครับจริงๆเลย ไม่รู้ว่าใคร นะครับเพราะมันฟาดกันเยอะผมจะรู้ไหม นะครับโทรหาท่านดีกว่าเนาะนะครับโทรหาดีกว่า นะครับเออนะครับเนี่ยโทรหาดีกว่า นะครับง่ายดี อืมเสือก <laughs> เสือกไม่รับซะด้วย <laughs> นี่ครับ นี่ครับติดงานป่ะ นี่ครับ
ค่ะปู่
อ่าฮัลโหลครับเอ่อพอดีช่วยถามนะครับเอ่อ เอ่อให้ นะครับท่านให้ด้วยเนาะว่าเอ่อมีประมาณกี่คนครับนะครับช่วยถามให้ทีแล้วเดี๋ยวผมเอ่อจะเกริ่นเกิน
เขาบอกว่าประ
ประมาณเท่าไหร่ อ๋อสาม ครับ เน้นเน้น ประสเอ่อชื่อเอ่อชื่อเอ่อเนี่ยประยุทธ์ฮะ ครับ ครับเอ่ออันนั้นชื่อประยุทธ์ฮะอันนั้นก็เขาเขานะครับ ประยุทธ์ฮะ ครับ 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 ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปแล้วค่อยแล้วค่อยไลฟ์อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผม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 ไม่ไอ้นั่นนะครับเพราะว่าผมตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่แต่ผมไม่ไม่ให้เขารู้ไงครับเพราะว่าก็อย่างที่ผมแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไปนะครับเอ่อก็ฝากนะครับท่านบอกว่าแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไปว่าคือวันนี้ไม่มีผลนะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันรวมตัวให้เข้าพรุ่งนี้ดีกว่า นะครับถ้าเข้าพรุ่งนี้เนี่ยมัน ครับครับ นั่นแหละนะครับ standby วันวันวันงานดีกว่าเพราะว่าคนพวกนี้จะไปรวมกันหมดมันจะไม่มีใครระวังตัวใครหรอกครับแล้วก็หนีไม่ทัน นะครับ ครับ ครับใช่ฮะเพราะว่าผมอยากจะให้พวกยูทูบเบอร์ที่นั่นน่ะเป็นคนถ่ายให้ดู นะครับผมผมว่าอยากจะให้พวกยูทูบเบอร์ที่นั่นน่ะถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าผมบอกให้ทุกคนเนี่ยที่จะไป งานนะผมบอกว่าถ้าคุณไม่ถูกกับเขาก็อย่าไปเดี๋ยวมันจะเสีย นะครับเนี่ย ใครนะ
หรอก
ใครนะ
หาเรื่อง
ใครนะ
จอนนี่อ่ะ
อ๋อ ตอนนี้เขาเตือนมาแล้วนะ ตอนนี้ นะครับ เออจอนนี่เขาผู้ใหญ่เขาเตือนแล้วนะเดี๋ยวผมหาว่าผมมาพูดลอยไม่ได้นะ <laughs> โอเคครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน